สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมสวนบอนสีนะครับของหมอหมา channel เริ่มเลยครับ เดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญมาบรรยายให้ด้วยนะครับว่ามีต้นชื่ออะไรบ้าง
อืมอันนี้แสงประภัสสรนะคะ แสงประภัสสรต้นนี้เขาจะดูสะดือสะดือจะสวย อันนี้แสงอาจจะไม่พอก็เลยไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่ อันนี้ดารานพรัตน์ตอนนี้กำลังเป็นที่
อันนี้ครับ อันนี้ใช่ไหม
ฮิตตามหากันมาก
อะไรนะดารานพรัตน์
ดารานพรัตน์ อืม
ซูมโอ้ยโทษซูมไปนิดนึง ดารานพรัตน์
โอเค อันนี้คือกระบี่ในร้อยเป็นไม้ด่าง เป็นไม้ด่างแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยสวยก่อนหน้านี้จะสวยมาก แต่ก่อน
แล้วอันนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้นะ อันนี้คือยังไม่มีชื่อเป็นเป็นลูกไม้ เป็นลูกไม้ แต่ล่าล่าสุดเห็นเอาไปตั้งชื่อแล้ว อืม จะจดทะเบียนตั้งชื่อ อันนี้คือเพชรเจ็ดสีนะคะเป็นไม้ด่าง
อ่า อ่าเพชรไหนๆอันนี้เพชรเจ็ดสีใช่ไหม
เจ็ดสีใช่ใช่
อันนี้ใช่ปะ เพชรเจ็ดสี
ดูความสวยของใบของเขาเห็นไหมเขาจะด่างนี้ด่าง half อ่าเกือบจะ half อันนี้ฝั่งนี้เป็นวากิวเลย ส่วนอันนี้เป็นเผือกขาวจั๊วะเลย ก็จะสวยคนละแบบดูหนึ่งต้นมีความหลากหลายของสีใบที่แตกต่างกัน อันนี้คือเสน่ห์ของบอนสีนะคะ
อ่ะดูดูต้นข้างในนิดนึง
อ๋อ อันนู้นชื่อพารวย
อ่ะต้นนี้ครับ อันนี้ครับ
อันนี้ชื่อพารวยนะคะ แดงแจ๋เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูชัดๆหน่อยครับ เอายกยกใบโตๆ โอเค ซูมชัดๆ โอเค ชื่อชื่ออะไรนะครับ
พารวยค่ะ
พารวย
ต่อไปอันนี้
ต่อไป
อันนี้
อ่ะตัวเล็ก
ต่อไปต้นนี้คือเอ่อหนุ่มเมืองกรุง
ๆหนุ่มกรุง
ของสวนชื่นเจริญนะคะ อันนี้จากได้มาจากสวนชื่นเจริญ ดูแต่ละใบเขาจะมีด่างเหลือง
อ่า ลักษณะเด่นคืออะไรครับอันนี้
ด่างขาวเขียว ด่างค่ะ
ด่างใช่ไหม
เป็นฟอร์มคอมแพคใบดกมาก อันนี้ใบดกมาก
อ่าแล้วข้างในนะครับข้างใน
อันนี้คือบุรุษอ๋ออันนี้ก่อนอ่า
อ่าอ่าอ่า อันนี้ก็ได้อ่าอ่าอันนี้
อันนี้ก่อนใช่ไหม อันนี้คืออัปสรสวรรค์นะคะ เป็นแผลงมาจากเอ่อชายชนที่ฮิตฮิตกัน อ่า ก็จะมีแผงนี้แล้วก็จะมีพรหมพิรามอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ถ้าแดงไปหมดเลยก็จะอีกชื่อหนึ่งสิริพรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตระกูลของที่แผลงมาจากชายชน อันนี้คือบุรุษสวรรค์ดูใบ
อันนี้ตรงนี้ใกล้
อันนี้ก็จะด่างอีกแบบหนึ่งใบกลมนะคะ อันนี้เป็นประเภทใบกลม
บุรุบุรุษสวรรค์
บุรุษสวรรค์ เพราะว่ามันมีธิดาสวรรค์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบุรุษสวรรค์ โอเค อันนี้ อันนี้ อันนี้นพเก้า นพเก้า ส่วนนี้เลี้ยงนพเก้าไม่ไม่ค่อยสวยนะคะ ต้องบอก นี่เลี้ยงมาสองปีได้แค่นี้ เออได้แค่นี้
อ่าดูดูข้างในนิดนึงว่าข้างในอันนี้อันอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมครับกับกับกับอันนี้ใช่อ๋อ
เหมือนกันใช่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยค่ะ โอเค
อันนั้นก็เหมือนกัน
อ่า อ่า นั้นคนละต้น ไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อ่า
อืม
โอเค
ไปดูชั้นชั้นล่างจากชั้นบนนะคะก็มาดูชั้นล่างกัน อ่าไล่ลงมาชั้นล่างชั้นล่างก็จะมีอ่าอันนี้หายากหน่อย นะคะเป็นไม้ใบกลมแต่เป็นรูปถ้วย
ชื่ออะไรนะครับอันนี้
ชื่อคนโทนาคต้นนี้แล แลเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ เข้าไปใกล้ๆนิดนึงดู มันมีลักษณะเด่นไงครับอันนี้
ใบถ้วยใบมันเหมือนถ้วยเห็นไหมคะ
ใบถ้วย อ่า
อืมใบเป็นถ้วยแล้วก็มีลักษณะเป็นป้ายอันนี้เขาเรียกป้ายเขียวแดงสลับไป หายากอยู่ต้นนี้หายาก
อืม อ่ะต้นนี้นะครับ
อันนี้คือหยกกำมะหยี่นะคะใบจะเขียวเป็นเหมือนกำมะหยี่ยิ่งถ้ากลางคืนมาดูเนี่ยปิดใบมันจะเป็นกำมะหยี่เลยต้องมาส่องดูตอนกลางคืนมืดๆสวยมาก
อืม อันนี้คือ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 ลักษณะเด่นของต้นคือของใบนี่คือเป็นเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เป็นกำมะหยี่ใช่
กำมะหยี่
นี่กระดูกเขาจะเป็นอย่างเงี้ยดู
กระดูกชัดเจนเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่สวยสีดำกระดูกดำอันนี้มีต้นลูกแล้วแทงหน่ออันนี้เขาเรียกต้นลูกที่แทงหน่อมา
ครับ อ๋อ ไหนต้นลูกอ๋ออันนี้หน่อใช่ไหมอ๋อโอเค
เนี่ยแทงหน่อใช่ ก็จะแยกขยายได้นะคะ
อืม อ่าโอเคต่อไปอันนี้แหละครับ
ต่อไปนี่คือชื่อเหลืองทุ่งรัตนาเป็นไม้เหลืองจะมีต้นแม่อยู่ตรงนู้นใช่ต้นนี้คือต้นลูกที่แยกออกมานะคะ
เหลือง ทุ่งรัตนา อ่า อ้าวต้นเล็กๆโผล่เนี่ยครับคือต้นอะไรครับเอ่ย
อ่ะอันนู้นคือวาเลนไทน์
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้อันนี้ก่อนครับอันนี้อันนี้แดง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 ๆเนี่ย
อันนี้ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นลูกไม้ไม่มีชื่อ
อ๋อไม่มีชื่อใช่ไหม
อันนี้คือวาเลนไทน์ต้นแม่อยู่ด้านหลังค่ะ
อ่า ววาเลนไทน์วาเลนไทน์
อ่ากับหลังหันจะเห็นต้นแม่นะคะนี่
โอเค
อันนี้ต้นแม่ของวาเลนไทน์
อ่ะ ย้อนแสงนิดนึง วาเลนไทน์ใช่ไหม
ใช่จะแดงมากแดงแดงจัดเลย ส่วนนู้นส่วนนู้นเป็นไม้ใบกลมชื่อนราธิวาส อันนี้ก็จะแบบฟอร์มกอ
อืมนราธิวาส
อ่าซูมเข้าไปใกล้ๆก็ได้ดู
ดูเหมือนบางๆเนาะ สวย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 
แต่ละต้นก็จะเสน่ห์ไม่เหมือนกัน
ครับ
ไปดูตู้ใหญ่
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปลก
มาดูอีกตู้หนึ่งนะครับ อันนี้ก็ตู้ใหญ่อ่ะ อธิบายนิดนึงครับอันนี้ มีชื่ออะไรบ้างครับ
ต้นนี้ต้นนี้พญามนนะคะ นี่พญามนสวยมากต้นจริงสวยมากถ่ายรูปอาจจะดู
โอ้สวยมากเลย
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
สวยมากเลย พญามน
พญามนเป็นไม้เก่าแล้วค่ะหลายปีแล้ว ของอาจารย์ชวลิตนะคะ
อ่ะ อันนู้นก็เหมือนกันไหมครับนู้นนู้นนู้น
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ชื่อว่าองคุลีมานนะคะ องคุลีมานหนึ่งในตับรามเกียรติ์เขาจะแยกหมวดหมู่เป็นตับเขาเรียกตับนะคะนี่หนึ่งคือหนึ่งในตับรามเกียรติ์กระดูกเขียว
โอ้คุณ อ่า
ใบแดงสะดือดำนะคะนี่สวยสวยมาก ยกกล้องขึ้นไปถ่ายซูมเข้าไปชัดๆอืม อืม อ่า
อ่ะอันนี้นะครับ
ส่วนอันนี้คือ มันมีสองชื่อ จริงๆก็คือชื่อจริงๆที่ตั้งไว้จดทะเบียนคือทรัพย์สโมสรของสวนชื่นเจริญ แต่ว่าเขามาเรียกกันคุณหญิงทองม้วน เพราะว่าใบมันมีลักษณะม้วนหงิก
อ๋อม้วนเข้าใช่ไหม
ใช่
โอเค
มันไม้ที่ ญี่ปุ่นชอบมาก ส่งออกญี่ปุ่นสมัยก่อนเยอะมากเลยต้นนี้
อืม
อืม
อ่ะอันนี้นะครับ
อันนี้คือเพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีจริงๆเนี่ยใช่มันนี้มันนี้รุ่งแสงมันจะเป็นอีกต้นหนึ่งค่ะอยู่ตู้นู้นอีกคนละตู้
อัน เพชรเจ็ดสี มันมีเจ็ดแสงด้วยไหมไม่ใช่ใช่ไหม อ๋ออันนี้ อันนี้
มันจะเป็นไม้ฝักเดียวกันเขาเรียกพี่น้องกัน
อ่า อ่า อ่าเพชรเจ็ดสีเนาะ
เพชรเจ็ดสีมณีรุ่งแสงเป็นไม้ฝักเดียวกัน
แล้วแล้วถัดมาเนี่ยครับถัดมานี่
อันนี้คือหัวใจมังกรนะคะ
หัวใจมังกรลักษณะเด่นคืออะไรครับลักษณะเด่น
ใช่ กระดูกชัดมากลักษณะมันจะเหมือนหัวใจรูปหัวใจไหม
กระดูกกระดูกชัดเนาะ เนาะเออ เหมือนเส้นเลือดเหมือนเส้นเลือดเลย
เส้นเลือดที่เลี้ยงหัวใจ
เส้นเลือดเรื่องหัวใจเลย
ใช่ อันเนี้ยเส้นสีเขียวแกนกลางเขาเรียกว่ากระดูกแล้วก็ใบแดง
อ่าฮะ เออ อ่าอีกอีกทีนะชื่ออะไรนะครับ
หัวใจมังกร
หัวใจมังกร
ใช่จริงๆแล้วเป็นไม้ของอินโด เป็นไม้ที่มีค่าของของอินโดอยู่
แล้วสีเขียวนี่นะครับ
สีเขียวอันนี้ชื่อว่าสมประสงค์นะคะ ใบนี้โดนแดดไหม้ไปนิดนึง จริงๆเขาจะอมชมพูหวานๆ อันนี้ต้นเริ่มเริ่มมีอายุแล้ว อืม สมประสงค์ อันนี้ อันนี้ใบใบนี้เสียแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็ร่วง แล้วก็ขึ้นใหม่
อ่ะเดี๋ยวถัดมาเนาะถัดมา
อันนี้คือ
อันนี้คืออะไรครับ
นกเล็กรัตนจักร เป็นไม้ตั้งแต่สมัยที่นำเข้าใหม่ๆของตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะ ต้นเนี้ยเก่ามาก เป็นไม้เก่า
นกอะไรนะนก
นกเล็กรัตนจักร
นกเล็กรัตนจักร
ใช่ กระดูกแดงใบชมพู
ดูดูใกล้ๆ
มีมีประจุดๆ เห็นไหม อืม ต้นนี้ก็เป็นไม้โบราณ โบราณมาก ตั้งแต่สมัยสมัยรัชกาล
อ่าเดี๋ยวเห็นเห็นเห็นเด็กน้อยหลบไอ้หลดอันนี้คืออะไรเอ่ยเด็กน้อยเด็กน้อยน้อยเขียวๆเนี่ย
<laughs> อันนี้คือ อันนี้คือทรัพย์เจริญค่ะตัวนี้ตัวนี้ชื่อทรัพย์เจริญต้องเข้าเข้าไปดูข้างในแอบเข้าไว้ไม่ใช่ค่ะ
ทรัพย์เจริญใช่ไหม ทรัพย์เจริญ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ไหม
ต้นนี้ค่ะ
อ๋อตัวต้นนี้เหรออ๋อด่างๆนี่ใช่ไหม
เออป้าย ป้าย เขาเรียกป้าย
อ๋อทรัพย์เจริญ
ป้ายแดงทรัพย์เจริญใช่
ทรัพย์เจริญทรัพย์เจริญ แล้วอันนี้
ต้นนี้ชื่อเพชรบริสุทธิ์ ต้นนี้ เอ่อ มันยุบหัวไปแล้วโผล่ขึ้นมายังไม่ค่อยสวย ต้นนี้ก็จะสวยแบบนึงเป็นไม้ขาวเขียว ไม้ตระกูลขาวเขียว ต่อไปต้นนี้คือเศรษฐีเมืองชน สวยมาก สวยมาก เนาะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้เศรษฐีเมืองชน สวยมากๆ ต้นจริงสวยมาก มันจะเขียวอมเหลือง เขียวสะท้อนแสงอมเหลือง แล้วก็ ดูสิ ดูทาสีแดงส่วนใบใหญ่นี่
อ่าใบใหญ่นี่แหละครับ
ใบใหญ่มาก ดูถ้าเทียบกับขนาดมือ ดูนิ้ว ดูนิ้วกับเทียบกับขนาดมือ อันนี้คือชื่อสาวเมืองสิงห์ อยู่ใน
สาวเมืองสิงห์
มันก็จะมีตับที่เป็นสาวนู่นสาวนี่สาวนั่น อันนี้ก็ในหนึ่งในสาวเมืองสิงห์นี่ใบใหญ่มาก เนี่ย
โอ้โห
ใบเขาจะบางเลย
ใหญ่กว่าหน้าคนเลยเนาะ
ใช่ กลางคืนนี่แสงทะลุผ่านได้เลยใบนี้สวยมาก
อ่าข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
อันนี้คือ จริงๆอ่ะ ได้มาในนามชื่อว่านางรอง แต่ว่าดูไปดูมามันก็จะคล้ายๆกับเกาะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เกาะเกร็ดก็ไม่ใช่ คือได้มาในนามนางรอง แต่ว่าคนขายก็ ก็ไม่แน่ใจ ก็เลยไม่รู้ว่าสรุปว่าชื่ออะไร อืม สีเหลืองของนางรอง
อันนี้สีเขียว
ส่วนตัวนี้ สีเขียวตัวนี้เป็นลูกไม้ของอาจารย์ชวลิตยังไม่ได้จดชื่อเพราะว่าไม่สวยเขาก็เลยยังไม่ได้ตั้งชื่อก็ปล่อยเป็นลูกไม้ไปส่วนนี้คือหยกจักรพรรดิ ใช่ต้นเล็กๆน่ารักมากใบกลม ใช่กระดูกกระดูกเป็นสีขาว สวยไม่ค่อยเจอ
นี่ก็เพชรอะไรเมืองชลนะใช่ไหม
นี่ค่ะเศรษฐีเมืองชลอยู่นี่ค่ะ
อ่ะอันนี้อันลืมลืมลืมเมื่อกี้
อันนี้ยังอันนี้ยังไม่มีชื่ออ่าไม่ใช่ตอนซื้อมาชื่อว่านางรองแต่ว่าสรุปแล้วไม่ใช่นางรองก็คือผิดชื่อค่ะ
อ๋อยังไม่มีชื่อ โอเคอันนี้
อันนี้ลูกไม้
ยังไม่มีชื่อเนาะ
ยังไม่มีชื่อยังไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งชื่ออันนี้ก็ลูกไม้
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ให้หมดเลยอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
อันนี้คือ
อันนี้อ่ะอันอันนี้
อันนี้ศึกษาศาสตร์ค่ะของรังบอนแก่นนครที่นั่นอ่า
ศึกษาศาสตร์ แปลกเหมือนกันเนาะดูเหลือง
ด็อกเตอร์ เหลืองใช่อันนี้คือชื่อศึกษาศาสตร์ สวยสวยมาก
ศึกษาศาสตร์นี่คณะศึกษาศาสตร์ไหมเนี่ยของมข
คณะ ใช่คณะ ใช่ใช่เพราะว่า
อ้าวเหรออ๋อ
ด็อกเตอร์ที่เป็นคนผสมเนี่ยแกเป็นอาจารย์เออจบจากเออทำงานอยู่ที่ที่ที่มขใช่
อ๋อ ที่มข คณะศาสตร์มข
แล้วก็เป็นงานอดิเรก
แล้ว อันนี้ถัดไปนี้อันนี้ชื่ออะไรครับ
อันอันนี้อันนี้จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขอดูอ๋ออันอันนี้เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
อ่ะอันนี้ชื่อเจ้าหญิง
ลักษณะเด่นคืออะไรครับเจ้าหญิงเนี่ยเด่นกว่าอันอื่นไงหรือว่า
กระดูกกระดูกแดงอันนี้ก็เป็นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยฮิตละ
แยะ ค่อยๆฮิตใช่ไหม
อ่า ไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่
โอเคเอาตู้ถัดไปนะอ่าชั้นถัดไปโอเคอ่ะอ่ะเอามุมมุมมุมอันนี้เลย
ต่อไป ตรงไหนอันนี้ค่ะผมพิรามที่บอกว่าเป็น เป็นแผงมาจากเมื่อกี้ชายชนแก๊งนั้นมา
อืม อืม
อ่า
แล้วต้นเล็กนี่แหละครับต้นเล็กนี่ต้นเล็ก
ตัวนี้คือเพาะเองอ่าเป็นลูกผสมยังไม่ยังไม่มีชื่อเป็นลูกผสมระหว่างบัวแก้วกับศิลาหุ้มทอง
ตั้งชื่อยัง ยังมีชื่อ โอเคแล้วอันนี้แหละครับ
อ่าต้นนี้ใช่ไหม ต้นนี้ต้นนี้ก็ลูกลูกไม้ไหมเดี๋ยวขอดูชื่อหน่อย อ๋ออันนี้คือเพชรภูตะวันเป็นไม้ใหม่ เพชรภูตะวันจริงๆมันควรจะมีป้ายขาวด้วยนะแต่ว่าอันนี้ไม่ป้าย อืมอันนี้ธิดาสวรรค์
อ่าธิดาสวรรค์พวกนี้ก็สวยนะดูกระดูก
มี แข็งใช่ก้านดำใบแข็งแรงมาก
ชัดเจนปะ อ๋อ ภูสวรรค์
ธิดาสวรรค์
อ๋อธิดาสวรรค์อ่ะแค่นี้ก็ลืมแล้ว
ค่ะอันนี้เพชรภูตะวัน
<laughs> เพชรภูตะวัน
ค่ะอันนี้
ธิดาสวรรค์
ใช่อันนี้แข็งแรงมากต้นใหญ่อยู่ด้านหลัง
อืม อ่าเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับอ่ะแล้วแล้วตัวตัวตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อยเนี่ยนะครับตัวน้อยตัวน้อย
อืม เหมือน อันนี้เหมือนเหมือนเหมือนกันเป็นต้นลูกที่แบ่งออกไป
อ๋อตัวตัวเล็กๆใช่ไหมอ๋อ
แยกออกไปใช่ ส่วนอันนี้คือเพชรไพลินตัวนี้หายาก
ครับเดี๋ยว
ได้มาจากเจ้าของเหมือนกันคนผสม
เพชรเพชรไพลินใช่ไหม
เพชรไพลินอันนี้เพชรไพลิน
โอเคอันนี้ก็สวยเนาะ
สวยสวย เพชรไพลินหายากอยู่
อ่ะอันนี้แหละครับอันนี้เพชรเจ็ดสีเหมือนกันนะไม่ใช่ใช่ไหม
ได้ อันนี้ก็ ไม่ไม่ใช่เพชรสี <laughs> อันนี้คือเหลืองเหลืองเบญจภาคี
เหลืองเบญจภาชีอ่ะดูดูดูใกล้ๆนะดูดู
ภาคีเหลืองเบญจภาคี
มือมือหมอมา
ตอนนี้ยังไม่ใหญ่ถ้าเทียบอันนี้จะใหญ่
<laughs> เออพอพอ
กว่า
อ่ะโอเคดูอีกชั้นหนึ่ง อ่ะชั้นล่างของตู้นี้เนาะอ่ะอันนี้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 
อืมอัน อันนี้เป็นลูกไม้เมื่อกี้ที่ดูไปแล้วใช่อ่า
ลูกไม้ใช่ไหมดูแล้วแล้วใช่ไหมแล้วอันนี้ล่ะครับอันนี้
อันนี้ เดี๋ยวนะคะอันต้นนี้อันอันนี้ชื่อมันเมฆ
อันนี้ล่ะครับ เอาบ้านเมฆเนาะ
ค่ะโอเค
โอเคเรามาดูต่อนะครับอันนี้จะเป็นตู้พ่อแม่พันธุ์ น้องเน่งเปิดแล้วนะครับ ว้าว
อืม โอเค
ว้าวเดี๋ยวดู อ่า อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูมุมกว้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเจาะให้ดูแต่ละต้นแต่ละต้นว่าชื่ออะไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มเริ่มจากมุมนี้เลยครับ
บางต้นก็จำชื่อไม่ได้ต้องขอดูโพยหน่อย ต้นนี้ต้นนี้ที่ใบใหญ่ๆสวยๆแต่อันนี้ใบไหม้ละอืมใบนี้ใช่
ใบนี้ใช่ไหมครับ ครับ ชื่ออะไรนะครับใบนี้
ต้นนี้ชื่อว่า
ต้นนี้ชื่อว่า
ชื่อว่าบางปะอินนะคะเป็นชื่อสถานที่ต้นพอใบใบน้อยๆเขาจะเป็นถ้วยแบบนี้เลยเป็นถ้วยกลมๆอืม
บางปะอิน อ๋อ ใส่กับข้าวได้เลยเนี่ย ม้วนๆ
ใช่นี่ต้นนะพอ ใบน้อยๆที่แทงออกมาเขาก็จะเป็น
อ๋อ เหมือนถ้วยเลยเนาะ
เหมือนถ้วยเขียวๆใช่แต่พอโตมาก็ก็จะบานออกแบบนี้อืมจะเป็นแบบนี้
เหมือนถ้วยเลย ครับ ครับ อันนี้ก็บางปะอินเหมือนกันไหมครับ อันนี้ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่อันนั้นอีกอันนึงอันนั้นชื่อโกเมน
โกเมน อ๋อ โกเมน เดี๋ยวดูดิ
ใบ ใบนี้มันโดนความร้อนหมดเลย
อ่ะดูดูใบนี้นิดนึงของโกเมน
ฟึบ แดงแจ๋เลย
โกเมนโอ้ สวยนะ สวยนะ ดูเข้ม แดงเข้มดี
อืมสวย
กระดูกก็ชัดเจน
ใช่
โอ
โกเมนเนาะต้นนี้โอเค
เค อ่า อันนี้เขียวเขียวนี่เขียว อ่ะ เดี๋ยวนะ ใช่ไหมอัน อันนี้อันเดียวกันปะอันนี้
อ่าอันนี้เหมือนตาลปัตรไหมคะไม่ใช่ต้นนี้คือลูกไม้ ลูกไม้ของอาจารย์ชาวลิตไม่มีชื่อยังไม่ได้จดทะเบียนแต่เหมือนตาลปัตรใบมันไม่สวยแล้วมันไม่สมดุลไงเขาก็เลย
มีชื่อไหม เอ่อ
เป็นไม้ทิ้งอ่ะพูดง่ายๆแต่ดูสวย แต่ก็ดูสวยเนาะเป็นไม้คัดทิ้งอืม
ตัว
เอามา
ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กเนี่ยครับ
โอเคต้นนี้คือเพชรเพลินเหมือนกัน
เพชรเป็น
เหมือนกับต้นนู้นใช่แต่ว่าลองปลูกคนละตำแหน่งแล้วลองดูสีฝั่งนู้นจะสวยกว่าอ่า
อันนี้แดงๆนะ มันก็จะมีผลกับแสงใช่ไหมแสงมีผลกับสีใช่ไหม
ใช่แสงมีผลใช่ค่ะนี่ดอก นี่คือเทพประสิทธิ์มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาตามหากันอืม
เพชรประสิทธิ์
เทพประสิทธิ์ใบจะออกสีน้ำตาล อืมอย่างนี้อ่า สีน้ำตาลนิดนึงเทพประสิทธิ์ นะคะอืม
ต้นเล็กนี่นะครับ ต้นต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้
ต้นนี้ใช่ไหมต้นนี้ชื่อ นี่มีชื่อชื่อขุมทรัพย์นะคะ
ซับ
นี่ต้นนี้ใช่ต้นนี้ขุมทรัพย์
อันนี้ใช่ไหมคุมซับเดี๋ยวไม่ชัดเลย ซับอืม
ต้นคือจริงๆเขาน่าจะสีสวยกว่านี้แต่บังเอิญว่ามีใบไม้ <laughs> ไปบังเขาอยู่แสงอาจจะไม่พอสักทีเดียวเนาะ
ซับ
อืม นี่ อืม
อันนี้นะครับแดงๆนี่สีแดง
อันเนี้ยลูกไม้ไม่มีชื่อสวยมากแดงแบบ
ไม่มีชื่อ แดงนะสวย
แดงจัดเลย อืมอันนี้สวยมากไม่มีชื่อนะคะเป็นลูกไม้ส่วนนี้เป็นถ้วย ถ้วย ชื่อว่าช้อนทอง
ช้อนทอง
มันก็จะมีตระกูลสีแดง นี่สีทองอย่างเงี้ย อืม ใบจะเป็นรูปถ้วย เห็นไหมคะ เป็นรูปถ้วยอีกอะมันจะมีช้อนแดงอีกไม่รู้อยู่ไหน ไม่รู้อยู่ตู้ไหน
แล้วอันนี้ครับ อันนี้
นี่เอ่ย
อันนี้ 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 อันนี้อันนี้
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ขอดูหน่อย จำไม่ได้แล้ว อะไรเนาะ ป้ายมันหายเนาะ เป็นลูกไม้เหมือนกันค่ะ ของอาจารย์ชวลิตเหมือนกัน เออ ใช่ ต้นนี้ไม่แน่ใจชื่อ เอ่อ ตอนแรกคิดว่าอัสดงก็ไม่ใช่ มันออกดำเมี่ยมเลย ดำปีเลย อืม ก็เลยปักป้ายอัสดงไว้ก่อน แต่ว่าจริงๆแล้วคือ ไม่รู้ชื่ออะไร กลางคืนนะ มันจะเป็นเงาสวยมาก ต้นนี้กลางคืนสวยมากเลย สงสัย สงสัยว่าอัสดงแต่ไม่ใช่ บางทีเราไม่ ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจซะทีเดียว ต้นนี้คือหนึ่งในต้นที่ชอบมากนะคะ ชื่อว่าเอกราช เป็นไม้ขาวเขียว เป็นไม้ที่ชอบมากๆเลย อืม ชัดเจนมาก ขาวกระดูกเขียว ใหญ่ๆ แข็งแรง อืม เห็นไหม ขาวเขียวชัดเจน
ต้นต้นนี้อันนี้ยัง
ต้นนั้นยาง ต้นนั้นเป็นลูกไม้เหมือนกัน
ลูกไม้ใช่ไหมครับ แล้วอันนี้ครับสีอันนี้ตัวตัวตัวนี้ตัวนี้
อันนี้ อืม อันนี้เหรอคะ
ครับ
ต้นนี้แม่กลอง
แม่กลอง
ใช่ แล้วมันจะมีธิดาแม่กลองอยู่ตู้ด้านหน้าอีกตู้หนึ่ง ตัวนี้ชื่อแม่กลอง อืม เนาะ แม่กลอง
นี่นะครับ อันนี้อันนี้
อันนี้อันไหนเอ่ย
อันนี้ อันนี้ที่จับนี่
อันนี้เหรอคะ
อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้
อันนี้เดี๋ยวขอดู ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ อ่ะ นราธิวาส ซึ่งมันไม่เหมือนกับต้นนู้นก็ยังเข้าใจว่าอันเนี้ย อาจจะไม่ ไม่ใช่นราธิวาส เพราะลักษณะไม่เหมือนกันเลย ตอนซื้อมา บางทีซื้อมาแล้วแม่ค้าแต่ละสวนก็อาจจะป้ายหายบ้าง ผิดบ้าง อะไรอย่างเงี้ย จำชื่อผิดบ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่นราธิวาสจริงๆ คือสีแดงเมื่อกี้นี้ แต่อันนี้ เอ๊ะ ไม่แน่ใจ ก็เลยปักป้ายไว้ก่อน เนาะ
อันนี้
อันนั้น เดี๋ยวเถิบหน่อย ตรงไหนเอ่ย
อันนี้
อันนี้เหรอคะ
อ่า อันนี้ครับ อันนี้ อัน
สีเขียวใช่ไหม
สีเขียวนี่สีเขียวนี่ครับ
สีเขียวนี่ชื่ออะไรนะ ตู้ของเพื่อนคันจำไม่เหลืองทอง ชื่อเหลืองทอง สะท้อนแสง มีไอ้นั่นไหล มีดอกหลายหลายต้นละ เหลืองทองนะคะ มัคควานรังสรรค์ เป็นชื่อสะพานอยู่ในตับสะพาน
เออ
ใบเขาจะ
ครับ
ป้าย มันเป็นเงาไหม
ขวานลังสรรค์นิดนึง
อืม รังสรรค์ ส่วนกอนี้จะชื่อ เอ่อ นารีบูรพา อมชมพู
โอ้โห สวยนะเนี่ย ชมพู
สวยมาก จะเป็นกอใหญ่ๆเลย ชมพูหวานเจี๊ยบเลย อืม มันจะเป็นเงาที่แล้วถ่ายใช่
ใช่
นี่ ลองดูป้ายบางทีบางต้น
แล้วแล้วต้นนี้นะครับ
มีชื่อไหมเอ่ยลองดูก่อนจำไม่ค่อยได้แล้วมันเยอะเหลือเกิน
ต้นนี้นะต้นนี้นะต้นนี้ต้นใบเนี่ย
ต้นนี้เหรอ
จับได้ไหม
น่าจะมิตรไมตรีอ่า คาดคาดว่าน่าจะชื่อมิตรไมตรี ต้นส่วนต้นนี้ชื่อกล่องดวงใจใบใหญ่มาก ใบใหญ่มากกล่องดวงใจเทียบกับนิ้ว ลอง ลองลองเทียบดูอืมลองเอานิ้วเทียบดูเห็นไหม ก็เทียบกับขนาดใบมันเริ่มเทิมเลย โอเค เนี่ยหนึ่งต้นใช่ต้นนี้ใหญ่มาก
กล่องดวงใจ
อืมหนึ่งต้นเลย
แล้วใบด่างอันนี้นะครับ
ใบนี้เหรอต้นนี้น่าจะลูกไม้ไม่มีชื่อ เนี่ยสูงชน หลังคาตู้เลย กระดูกเป็นสีม่วงยังไม่มีชื่อ ต้นใหญ่แข็งแรง อืมลองไล่ดู
อันนี้
ลองไล่ดู
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้อันนี้เป็นไม้นอกน่าจะชื่อบับเบิ้ลใช่ไหมเดี๋ยวขอดูก่อนไม่แน่ใจตู้นี้ไม่แน่ใจลองลองลองดูตามกระถางมันจะมีป้ายป้ายปักเอาไว้อย่างเงี้ย อืมลองดูก่อน จำไม่ได้บางที ไป
ต้นนี้เขียวๆนี่ครับนี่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 ใบนี้ใช่อันนี้เลยอันนี้เลยครับอันนี้เลยครับ
อันนี้อัน อันนั้นใช่ไหม
อันนี้ใช่ใช่อันนี้
อันนั้นชื่อ อะไรนะเรือนหลวงเป็นไม้ของสวนชื่นเจริญ
เรือนหลวง เรือนหลวงโอเคเรือนหลวง
อืมเป็นไม้ไม้ของสวนชื่นเจริญ
แล้วอันนี้สี อันนี้นะครับ
ตอนนี้มันปนกันไปหมด
อันนี้ชื่ออะไรเอ่ยนี่
ฟ้าใสไหมนอน่าจะชื่อฟ้าใสนะ
นี่นะ
ใช่ของสวนชื่นเจริญเหมือนกัน
อืมอืม
ส่วนอันนี้นาง อ่ะไม่ใช่อันอันนี้ไก่ ตระกูลไก่ไก่อะไรสักอย่างใบเหมือนไก่ไหม
อันนี้เหรอ
อืมใช่ เขาจะเรียกไก่ตระกูลจะเหมือนไก่เหมือนปีกผีเสื้อ
อืม
อืม นี่อันนี้คือทุ่งรัตนาต้นแม่ที่เมื่อกี้ไปเจอต้นลูกอยู่ อยู่ในตู้นู้นต้นเล็กๆอ่ะ
ใส่ตังนิดนึงโอเคทุ่งรัตนาเนาะ
ใช่มันออกเหลือง เหลืองเลย
ทุ่งรัตนา
ใช่ อันนี้มนสวรรค์
มนต์สวรรค์
ใบใหญ่มากมีต้นเล็กอยู่ข้างนอกอีกต้นหนึ่งนอกตู้
แล้วแล้วถัดมาเนี่ยนะครับนี่คืออะไรนะ
ต้นนี้เหรอต้นนี้ชื่อว่าม่วงม่วงแสงเพชรมันออกสีม่วงเห็นไหม
ม่วงส
มันชมพูเข้ม
ม่วงแสงสวยนะ
สวย สวยมาก
โอเคถัดไปนั่นแหละครับ
นี่ก็สวยมาก
ถัดไปข้างๆจะเป็น
นี่เอ่ย
อันนี้เลย
อ่ะอันนี้ไม่ไม่มีชื่อ
มีชื่อใช่ไหมแต่ก็สวยนะ
ใช่เป็นลูกไม้ใช่
สวย
สวยสวยคนละแบบ
สวย
ใช่ต้นนี้ก็สวยต้นนี้ต้นนี้ชื่อ ปลายฝน
ปลายฝน อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวย
มันแดง แดง
ตื้อตื้อ
แดงเข้มจัดเลย ปลายฝน เนี่ย
ปลาย
อืมอันนี้เกษตรศาสตร์
เศรษฐศาสตร์
อันนี้เกษตรศาสตร์ จริงๆตู้นี้มันแน่นเกินไป มันเบียดกันคออ่อนคอพับ
เซซ่า
ใช่ นี่จะเป็นนางไหม ดู มันสูงชนชนตู้หมดแล้วข้าง
นางไหมใช่ไหม
นางไหมใช่ ของป้าคลาสสิก ข้างนอก ส่วนอันนี้คือที่ ต้นละหลายๆตังเมืองเกาะเกร็ด
โอเค
ใช่ จะเป็นป้าย ลองดูด้านล่างๆเห็นไหมมันจะมีชายเห็นไหมด่าง
อ่ะอันนี้
เมืองเกาะเกร็ด
อะไรนะ เมืองเกาะเกร็ดเหมือนกัน
ใช่ ต้นเป็นยังไง โอเค จะมีเหลืองกันตนาอีกต้นเนี้ย
เหลืองกัน
ใช่ แต่บังเอิญว่าเขาอยู่ข้างล่างหน่อยนึง
โตทันเกิน
ใช่ โตโตไม่ทันโดนบังแสงเนี่ยสวยแต่ละใบจะสวยไม่เหมือนกัน
อ๋ออันนี้เป็นต้นพ่อแม่พันธุ์ใช่ไหมครับโอเคโอ้สวยมากๆเลยนะครับ
ใช่ นี่คือต้นพ่อแม่พันธุ์ หรือว่าไม่มีที่เก็บแล้วเต็มไปหมด
โอเค ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้จะพอให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูอีกสองตู้นะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ